คิดตังค์หน่อยค่ะ
250 บาท 50 สตางค์ค่ะ
เอ๊ะ สมัยนี้ยังมีสตังค์อยู่เหรอ
ค่ะ
มี250ไม่มีหรอกสตงสตังค์น่ะ
ลูกค้ามีเหรียญบาทไหมคะ จ่ายเหรียญบาทมาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูทอนให้
แค่50สตังค์ลดให้เถอะ
เอ้า
คิดตังค์จะลูก
180 บาท 75 สตางค์ค่ะ
สตังค์อีกแหละอะ
ทอน 19 บาท 25 สตางค์นะคะ เอ้า เหรียญ25 สตางค์หมดเหรอ
โอ๊ย ทอนมา20 บาทก็จบแล้ว แค่สลึงเดียวอะไรนักหนา
เออ
โอ๊ย แค่นี้ไม่ทำให้ร้านเจ๊งหรอก ทอนมาเร็วๆเถอะฉันรีบ
ค่ะ
เออ นี่มันยุคไหนแล้วจะมาสตงสตังอะไร
244ค่ะ
สแกนจ่ายนะคะ โอ้ยแบตหมด พี่ขอชาร์จแบตได้ไหมคะ
อ๋อ ได้ค่ะ
มีที่ชาร์จให้ยืมไหม
นี่ค่ะ
ฝากชาร์จหน่อยค่ะ เลือกของเสร็จเดี๋ยวมาเอา
ได้ค่ะ
พี่คะ ขอโทรศัพท์คืนด้วยค่ะ
นี่ค่ะ ลูกค้าจะสแกนจ่ายใช่ไหมคะ
โอ้โทรศัพท์เปิดไม่ติด ขอโทษนะคะ วันนี้คงซื้อไม่ได้ละ
เดี๋ยวค่ะ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ขอคิดค่าชาร์จแบตด้วยนะคะ
ก็บอกแล้วไงว่าไม่มีเงินสด สแกนจ่ายได้อย่างเดียว แล้วโทรศัพท์ก็เปิดไม่ติด ขอชาร์จแค่นี้ยังจะไม่คิดเงิน งกไปปะ
พี่คะ อันนี้ลดได้ไหมคะ
ลดไม่ได้ค่ะ ตัวนี้ราคาตามป้ายเลย
น่าพี่หนูมาซื้อของร้านพี่ก็ออกจะบ่อยลดให้หนูสักครั้งเถอะนะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวอันนี้จะลดให้9 บาทนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นเพิ่มก่อน อุ๊ย มีฝาด้วย พี่คะ อันนี้ลดได้ไหม
ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ลดให้ นี่ค่ะ ทั้งหมด179
นี่ค่ะ เอ้า ฝาตะกร้าหนูนะคะพี่
ก็ลดให้แล้วก็ได้แค่นั้นแหละค่ะ
เอ้า
ดีนะคะที่ให้ตะกร้าไปไม่ให้แค่ฝา
ถ้างั้นไม่เป็นไรค่ะ ไม่เอาแล้ว
ชอบขอลดดีนะ ต้องเจอแบบนี้แหละ
เจ๊คะตัวนี้แกะดูได้ไหมคะ
เออตัวนี้แกะไม่ได้ค่ะลูกค้ามันซีลไว้อะค่ะ
เอ้าแล้วหนูจะรู้ได้ยังไงว่าหัวมันเป็นยังไงอ่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นหัวแบบปากกาค่ะ ตามรูปนี้เลยค่ะ
เอานี่แหละเดี๋ยวจ่ายเงินเลยเดี๋ยวซื้อเลยเนี่ย
ลูกค้ารับอันนั้นใช่ไหมคะ
เอานี่แหละเดี๋ยวจ่ายเงินเลยแกะดูก่อนไม่รู้ว่าหัวเป็นยังไง เอ้าหัวทำไมมันเป็นแบบนี้เขียนก็ยากเขียนไม่ถนัดเลย ไม่เอาแล้วแบบนี้อ่ะซื้อไปแล้วเขียนไม่เป็นไม่ถนัดเลยไม่เอาแล้ว
อ้าว แล้วจะทำยังไงต่อเนี่ย
พี่คะ เอาลิปจิ๋วเบอร์5ให้หน่อยค่ะ
นี่ค่ะ59 บาทค่ะ
เอาเงินมาแค่50อีก9 บาทลดได้ไหม
ราคานี้เลยค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ
อะไร9 บาทลดไม่ได้หรอ
ลดไม่ได้ค่ะ
ซื้อร้านอื่นนิดหน่อยเขาก็ยังลดให้
อันนี้ร้านเราค่ะ ไม่ใช่ร้านอื่น
ลิปจิ๋วเบอร์ 8 อันนึงค่ะ
นี่จ้า59 บาทค่ะ
เงินไม่พอ
มีเท่าไหร่คะ
มี50ค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยววันหลังมาซื้อใหม่
ลูกค้าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูลดให้
อุ๊ย จริงเลยคะ ขอบคุณมากค่ะ
คิดตังค่ะ
135ค่ะ ใส่ถุงไหมคะ
ใส่ค่ะ
นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
คิดตังค่ะ
ต่างหู 20 บาทค่ะ
ใส่ถุงให้หน่อยค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
คิดเงินหน่อยค่ะ
วันนี้เป็นวันลดโลกร้อนนะคะ ทางร้านจะคิดค่าถุง 2 บาท ลูกค้ารับถุงไหมคะ
โห2 บาทเลยเหรอคะ งั้นถือเอาก็ได้ค่ะ
คิดตังค่ะ
อ๋อ อันนี้ลูกค้ารับถุงด้วยไหมคะ
รับค่ะ จะให้ห่อไปได้ยังไง เยอะขนาดนี้
วันนี้เป็นวันลดโลกร้อนนะคะ ทางร้านจะคิดค่าถุงถุงเล็ก 2 บาท ถุงใหญ่ 5 บาท ของลูกค้าน่าจะใช้ถุงใหญ่ 2 ถุงเป็น 10 บาทค่ะ
ฮะ10 บาท ไม่ต้องไม่ต้องฉันจะห่อไปเอง บ้าบอหรือเปล่าค่าถุงตั้ง10 บาท โอ้โห
พี่พีคทำอะไรอ่ะ
เอาไปทำราคาให้ป้าหนุ่ม
เอาไปทำราคาแล้วอ่ะก็เอามาคืนพี่ด้วยนะ
โอเค
เสร็จแล้ว พี่พีคไหนทำเสร็จแล้วจะไปเก็บให้ไงเนี่ย โอ้โห แล้วต้องมาเก็บตามตูดตลอดเลยอ่ะ
ยังไม่เสร็จจ้ะหนู เดี๋ยวพี่เอาไปเก็บให้
มันจริงนะพี่ เดินมาอีกรอบนึงอย่าให้เห็นวางอยู่บนโต๊ะนะ
จ้า
ในวันที่ขี้เกียจแต่งหน้าไม่อยากทารองพื้น เราก็ใช้กันแดดดีเซ่ไดฟูกุไปเลยสิคะ เขาได้ฉายาว่ากันแดดฟิลเตอร์ ทาแล้วเหมือนใส่ฟิลเตอร์ให้ผิวอะไรอย่างนั้นเลย มีกันแดดถึง SPF 50บวก PA 4บวกเลยนะ แถมเนื้อยังเนียนนุ่มและเกลี่ยง่ายมากๆ ทุกคนดูความฉ่ำและความเนียนของผิวสิ มันไม่ได้หนาเหมือนทารองพื้น แต่ผิวมันมีความเนียนใสขึ้น ปกป้องผิวจากแสงแดดได้ดีมาก แถมยังได้ผิวที่เนียนใสฉ่ำวาวขนาดนี้คือมันเลิศจริง ๆ นะ ลุคใสๆสบายๆ วันนี้ให้กี่คะแนนดีคะ
มิลีนเทอมนี้ได้เกรด4ภาษาอังกฤษอีกแล้วเหรอ
ใช่สิ ก็เราเรียนกับแอป51Talk ทุกวันเลย แล้วภาษาอังกฤษมันจะช่วยอะไรได้ ได้สิ ถ้าเราพูดอังกฤษได้เราจะ
Where is bus station? Oh my God! Oh! Hello! Excuse me? Do you know where the bus station is?
Bus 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 is 12 เหรอ
Don't worry, I can help you. It's that way.
Thank you. Lovely.
Look, thank you, lovely, bye.
โอ้หลานป้าเท่สุด
Hi everyone. Today we are going to show you our favorite snack in Thailand.
This is mango sticky rice.
เอ้ามิลินกลายเป็นบล็อกเกอร์ดังเฉยเลย
Excuse me, how much it is?
อ๋อฮัลโหล20 บาทมั้ง
ป้าโน้ตเขางงแล้วอ่ะ ใครก็ได้ช่วยแปลหน่อย This one is 25 baht. You can also buy 3 for 70 baht.
Oh, wow. Your English is excellent.
Thank you. I learned it from the 51 Talk app.
โอ้โห หลานป้าเก่งเกิน นี่เรียนจากแอปจริงๆเหรอลูก
จริงค่ะป้าหนูเรียนทุกวันเลยสนุกมาก
โห มิลินใช้ภาษาอังกฤษได้หลายอย่างเลย
งั้นเราขอลองเรียนด้วยคนนะ ได้เลย แอปนี้ดาวน์โหลดฟรี แล้วก็ทดลองเรียนฟรีด้วยนะ
มา ใครจะเรียนก็มานั่งกับป้าเลย
Colorful toys.
It's a yellow car. Which one's a yellow car? Good job. Which one's a... It's a green car. A green car. There you have it.
I see another one now. Try again because I think.
Let's try again. Let's try again.
It's a green monster.
เยี่ยมมาก เก่งมาก
เรียนภาษาอังกฤษกับ51 Talk ได้ทุกที่ทุกเวลา ครูต่างชาติใจดี บทเรียนสนุก มีเกมแทรกระหว่างเรียน เด็กๆ ได้เรียนรู้ผ่านการพูดจริง ฟังจริงใช้จริง ดาวน์โหลดฟรี ทดลองเรียนฟรีได้แล้ววันนี้
พี่คะขอแลกเหรียญหน่อยค่ะ
แลกเท่าไหร่คะ
เอา200ค่ะ หนูจะไปหยอดเครื่องซักผ้า
แต่พี่มีไม่ถึง200เลยค่ะน้อง
พี่มีเท่าไหร่คะ เอาเท่าพี่มีก็ได้ค่ะ
วิแต่พี่ต้องเก็บไว้ทอนลูกค้านะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ
นะคะ พี่หนูไม่มีจริงๆ หนูต้องเอาเหรียญไปซักผ้าค่ะ
ก็ได้ค่ะ ได้แค่100เดียวนะคะ พี่ก็หมดแล้วจริงๆ
100เดียวก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่
นี่ค่ะ15 บาท
ทอน5 บาทนะคะ อุ๊ย ไม่มีเหรียญ ลูกค้าขา
คะ
ลูกค้ามีเหรียญให้แลกไหมคะ
ไม่ได้หรอกค่ะ จะเอาไปหยอดตู้เติมเงิน
อุ๊ยหนูไม่มีเงินทอนเลยค่ะพี่
งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เอานี่อีก5 บาท
คิดตังค่ะ
179ค่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้แถมให้นะคะลูกค้า
แถมให้หมดนั่นเลยเหรอคะแม่ค้าใจดีจังเลยค่ะ
จ้า นี่ตังทอนนะคะ
แม่ค้านึกว่าจะใจดี เอาของที่ใกล้หมดอายุแล้วมาแถมให้เหรอ
มันหมดอายุตั้งเดือนสิงหาอีกตั้ง6 เดือนเลยนะคะ มันยังใช้ได้อยู่ค่ะ
ใช้ได้แล้วไง มันก็ใกล้จะหมดอายุแล้วปะแล้วถ้าฉันแพ้ขึ้นมาเธอจะรับผิดชอบปะจะแถมอะไรให้ลูกค้าก็หาของดีๆมาแถมหน่อยไม่ใช่เอาของที่ใกล้หมดอายุแบบนี้มาแถม
ต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ
เอาของแถมอย่างอื่นมาแถมให้หน่อยสิ ฉันขี่รถกลับมาเสียเวลามากเลย
เออ
ไพรเมอร์ผิวตัว เอานี้ได้ปะ
เออ
เอานี้แหละ เสียเวลาจริงเลย
น้องตัวนี้พี่แกะดูได้ไหมพี่อยากดูสีข้างในน่ะ
ตัวนี้แกะไม่ได้ค่ะลูกค้า
นะพี่จะเอาอยู่แต่พี่แค่อยากดูสีข้างในเฉยๆใช่พี่จะเอาแต่พี่แค่อยากดูสีก่อน
พี่จะเอาอยู่ใช่ไหมคะ เอองั้นแกะก็ได้ค่ะ
สีชมพูสีนี้แหละที่อยากได้เอานี้แหละเอานี้แหละ
ค่ะ อันนี้คิดเงินเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอ้า
อ่ะเอาอันนี้ตัวนั้นแกะแล้วไม่เอาหรอก
มันก็อันเดียวกันพี่ก็ต้องเอาตัวที่พี่แกะสิคะ
ก็พี่จะซื้อไปเป็นของขวัญวันเกิดให้เพื่อนถ้ามันมีรอยแกะแล้วเขาก็ว่าเอาอันเก่าไปให้เขานะสิ
ไม่ได้นะคะแล้วอันที่แกะใครจะเอา
ก็เอากลับไปใส่ก่อนแล้วก็ไปวางขายที่เดิมสิเร็วๆพี่รีบ
ชีวิตแม่ค้าไม่ต้องถามหาวันหยุดวันอาทิตย์ เปิดร้าน9โมงตื่น8โมง ถ้าขอพรได้อย่างหนึ่งขอตื่นมาแล้วสวยเลยได้ไหม บางทีก็แอบสงสารลูกค้านะ เจอสภาพแม่ค้าหน้าสด
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเขาก็คงชินแล้วล่ะ
เสร็จภารกิจดูแลลูกค้าแล้วก็มาถึงเวลาดูแลตัวเองค่อนข้างจะลำบากนิดนึงเพราะต้องหนีบผมแล้วก็ใส่แว่นไปด้วย
ค่อน
ปรับความร้อนลงมาต่ำสุดเลย 160 องศา เพราะว่าดูสภาพผมฟอกไปหลายรอบนะเนี่ย แล้วก็ทำสีด้วย กรอบเชียเป็นเหตุผลที่ใช้ความร้อนต่ำสุด เราว่ามันอยู่ทรงนานแล้วก็ถนอมเส้นผมด้วยใช้ไฟแรงมากเกินไปก็เหมือนกับเวลาเราทอดปลา
ถ้า
ข้างในยังไม่สุกเลย แต่ข้างนอกก็ไหม้ละเอาว่าไม่ได้เด้อหน้าเด็กลง
เอา
ใครอยากหน้าเด็กแบบเนี้ย ไปตบมาใช้เลยนะ ที่ตะกร้าซ้ายมือ
พี่นิวผมหนูฟูต้องใช้เครื่องหนีบตัวไหน
เอาน้องส้มไปเลยจ้ะ
ฮะน้องส้ม